สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit จ้าวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปแพทช์ 2.4 ใน Star Rail กันแบบสั้นๆกันเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าน่าสนใจเอามากๆเลยนะ มีอะไรให้ทำอีกแล้ว หลังจากที่เราแบบว่าเงาๆกัน คนไม่มี quest ก็จะเหงาตามเคย <laughs> ใจเศร้าทำไมผมถึงสนใจแพทช์นี้ที่กำลังจะมา เพราะว่าตัวรีรันเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมรอคอยมานานมาก แมพใหม่นะครับเป็นคุกใต้ดิน ไปแล้วเราจะได้เจอหลวดชาหรือเปล่า แถมยังมี puzzle ให้ทำอีกแล้ว แล้วก็ยังมีมอนใหม่ด้วยนะ ตัวละครใหม่นะครับหยุนลีนะ นี่มันคาร่าแน่นอนเลยแหมมาในแบบเท้าเปล่าเลยนะ น้องมีเพื่อนแล้ว เท้าเปล่าด้วยกัน ก็คือน้องจะใช้ดาบใหญ่เป็นกายภาพเป็นผาดทำลายล้าง ซึ่งในการต่อสู้นั้น น้องใช้ดาบใหญ่พุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วฟาดเข้าไปแบบจังๆจึงๆเลย แต่ skill คือแบบว่าน้องโยนดาบอันทรงพลังทำ damage หมู่ โยนอย่างกับกระดาษเลยนะ โยนใส่ศัตรูเนี่ยเมื่อเราโยนแล้วเนี่ยก็จะทำการฮิวให้ตัวเอง แต่พรสวรรค์ของน้องเนี่ยน้องทำการบล็อกที่จะเตรียมเคาน์เตอร์ไซมอนแล้วโยนดาบใหญ่ใส่มอนเลยหนักหน่วงกันเลยทีเดียวแหละ ส่วน ulti เนี่ยก็จะทำการยั่วมอนทั้งหมดแล้วจัดการด้วยดาบใหญ่แบบสะเบิ่มเทิมไปเลย ฟาดเข้าไปแผ่นดินแหลกสลายกลายเป็นผง <laughs> แต่ damage คือแบบว่าโคตรแรง ส่วนเทคนิคน้องนั้นเนี่ย น้องก็จะทำการแบบว่ากินดังโงะยืนกินเลยนะเขาไม่แต่ลูกชิ้นยืนกินโว้ย เมื่อมอนเข้ามาตีเราเนี่ย น้องก็จะทำการบล็อกศัตรูและเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ก็จะทำการฟาดดาบใหญ่อันมหึมาไซมอนเลย แล้วก็ปาดไซมอนเลย ถือว่าโหดมากๆเลยนะไว้ประจำตัวของหยุนลีมาแล้ว ตัวละครใหม่มาแล้วเป็นคุณพี่มาล่านั่นเองแฮ่ เจียชิว ความหิวก็ทำอะไรพี่แกไม่ได้ เพราะพี่แกชอบของเผ็ดร้อนมาล่าเป็นจิตวิญญาณไปแล้ว เจียชิวเป็นผาดลบล้างเลยธาตุไฟเล่นกับอาเชลอนได้สบายๆเลยนะ เทคนิคของเจียนชิวเนี่ยก็จะทำการสร้างพื้นที่ไฟ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้นั้นก็จะทำการสร้าง damage ให้กับศัตรูและติดสถานะ debuff นั่นเองนะ แล้วเมื่อเราใช้ skill โยนเครื่องเทศก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นเลย แต่ ulti เนี่ยก็จะทำการเรียกหม้อไฟยักษ์ทำการต้มศัตรูแต่จะติด debuff ไม่เป็นจุนไปเลยนะ ศัตรูก็จะรับ debuff ใน turn ของเจียชิวและ turn ของมอนเลยอาเชลอนก็ร้องว้าวกันเลยทีเดียวเลยนะ ตู้ครึ่งแรกนะครับก็จะเป็นฝั่งของหยุนลีและหัวหัว ซึ่งผมรอมานานมากหัวหัว และตู้ LC หยุนลีหัวหัว และตู้ครึ่งหลังก็จะเป็นเจียชิวและสปาร์เคิลและตู้ LC เจียชิวสปาร์เคิลเองเลย แล้วก็ LC ในที่สุดก็มาแล้วกับ LC มีนาร่างทองโหสวยมากๆเลยนะ รู้สึกว่าภาพ art เนี่ยผมชอบมากเลยนะ สวยจริงสวยจริงกับ LC น้องมีนา ตัวละครใหม่อย่างน้องมีนาแต่โฉมใหม่นะ น้องมีนาเป็นผ่านล่าสังหาร เราไม่ต้องไปเปิดตู้ ไม่ต้องรับแยกตัวแล้ว เราสามารถรับได้โดยการเปลี่ยนตัวมีนาตัวเก่าเป็น 5 ดาวได้เลยนะเหมือนเราเปลี่ยน MC เป็น part ต่างๆ การตีปกติของมีนาเนี่ย skill น้องนั้นก็จะทำการโชว์ชานมไข่มุกหิวจริงเลย จะทำการเลือกเพื่อนร่วมทีมและ buff speed ให้ และมอบหมายให้เพื่อนคนนั้นเป็นอาจารย์ของมีนา เมื่อเพื่อนร่วมทีมคนนั้นที่มีนามอบหมายให้เป็นอาจารย์แล้วเนี่ย เมื่อโจมตีหรือใช้ ulti ใส่มอนมีนาก็จะเก็บ stack ให้ตัวเองไปด้วย และเมื่อมีนาทำการเก็บ stack แล้วเนี่ย มีนาก็จะใช้เข้าสู่ action เลย จะโจมตีแรงขึ้นมากๆ ส่วน ulti ของมีนานั้นเนี่ย มีนาก็จะสร้าง damage ให้กับศัตรูหนึ่งตัว แต่ก็จะโจมตีปกติให้แรงมากขึ้น ส่วนเทคนิคนั้นมีนาก็จะทำการฟื้นฟูพลังงานในการต่อสู้ซะด้วยก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ กิจกรรมถัดไปของมีนานั้นก็จะเป็นกิจกรรมตะลุยด่านต่างๆเลย ก็จะได้รับกลุ่มดาวของมีนาจนถึง E3 ไปเลย กิจกรรมต่อไปนะครับ จะเป็นการถ่ายรูปเจ้าถังขยะที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นการนำเจ้าถังขยะมาต่อสู้ได้บอกเลยตีแรงโคตรๆแต่จะเอาถังขยะมาเข้าต่อสู้ได้สูงสุด 5 ถังนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการ login เพื่อรับตั๋วทองมีทั้งหมด 10 roll เลย อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะจ๊ะทุกคน กิจกรรมของอัพตัวละครคูณ 2 แล้วก็กิจกรรมซิมคูณ 2 นั่นเอง ระบบนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ คือระบบการจัด relic โดยเราล็อก relic ตามที่เราต้องการได้แล้ว โดยเราสามารถล็อก status ตามที่ตัวละครเราต้องการได้แล้ว และสุดท้ายแล้วเนี่ยใน Simulate Universe นั้น เมื่อเราเลือกชิ้นที่เราต้องการลง เมื่อเรากดที่ชิ้นนั้นก็จะโชว์ให้ดูว่าตัวละครไหนใส่ได้ ซึ่งสะดวกเอามากๆเลย และ relic ที่เราต้องการฟาร์มนั้นก็จะโชว์แล้วครับว่าชิ้นไหนใส่ให้ตัวละครไหนบ้าง คือมันสะดวกมากๆเลยนะ อันนี้ผมชอบเอามากๆเลย เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปดูเว็บนอกอะไรเงี้ย ไม่ต้องเว็บไปเว็บมาเข้าเกมเข้าเบราว์เซอร์ซึ่งอันเนี้ยถือว่าสะดวกเอามาก สุดท้ายนะครับ และนี่เลยปกติแล้วเนี่ย เราจะเล่นกิจกรรมเนี่ย มันต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนใช่ไหม แต่ patch หน้าเปลี่ยนไป เราสามารถเล่นกิจกรรมได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่องหลัก แล้วเนื้อเรื่องหลักจะเล่นภายหลังเอาก็ได้เลยนะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในการรีวิวแพทช์ 2.4 บอกเลยนะครับว่าน่าสนใจเอามากๆ จนทำให้ผมต้องอยากกลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆเลย ขอบคุณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมและสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก บ๊ายบายครับผมไปละ